สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหวันนะคะ กับรายการอยากรู้อยากเห็นค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดสวยของเรานะคะ ชื่อมาชานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หวาน
สวัสดีค่ะ เอ่อขอเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ อยากจะถามมาชาว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ชีวิตตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงก็ไม่ถึงกับขั้นดีแล้วก็ไม่ถึงกับแย่ มันก็มีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าเราเราไม่ได้โฟกัสกับปัญหานั้นมากเท่าไหร่ถ้าเราปล่อยได้ เราเลือกที่จะปล่อยมากกว่า มันเลยทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันก็ happy ดี เพราะว่าเราเลือกที่จะโฟกัสจุด อืมใช่
อืม ขออนุญาตถามนะคะ ว่าด้านความรักของมาชานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ ความรักถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นที่ถึงขั้นแบบว่าชัดเจนเปิดตัวพูดคุยก็อาจจะแบบมีคุยคุยบ้างแต่เราเลือกที่จะยังไงอะเลือกที่จะศึกษาดูใจก่อนมากกว่า แบบไม่ได้ไปโฟกัสกับตรงนั้นมากคือเรามีงานมีเพื่อนมีสังคมที่จะต้องเข้าร่วมที่จะต้องทำเราก็เลยเลือกที่จะโฟกัสงานก่อนเป็นหลักความรักถามว่าเขาเรียกว่ายังไงสนใจไหมก็สนใจแต่ว่ามันก็มีงานต้องทำอ่ะมันมีสังคมที่ต้องเข้าอ่ะเราเลยจะแบบเราเรียกเลยว่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นให้ตรงนั้นมากกว่าใช่
มาชาอยู่เป็นคนจังหวัดไหนคะ
ส่วนตัวแล้วชอบเป็นคนกระบี่ค่ะเป็นคนใต้เลย
อ๋อเห็นได้แอบได้ยินมาว่าแบบคนกระบี่น่ารักทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนกระบี่น่ารักทุกคน <laughs> โดยเฉพาะชา
มาชามีอะไรอยากจะถามพิธีกรไหมคะหรือยังไง
ก็ <laughs> อยากจะถามว่าพิธีกรวันนี้โอเคดีไหมมีความสุขดีไหม happy หรือเปล่ามีอะไรในใจอยากจะพูดแบบว่าไม่สบายใจไหมบอกบอกกับชาได้
ก็พิธีกรก็ happy มากเลยค่ะที่อยู่กับมาชาอย่างนี้ค่ะ
อื มโอ้ยขอบคุณค่ะ
เอ่อก็จบเพียงแค่นี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ